ครับผมตรงนี้เนาะครับผมเห็นบอกครับระบบปราเพนเราอาจจะถูกยาบ้างนะครับเนาะเขาหลังจากเขาขับจับวัชพืชออกครับผมผมอันนี้ก็นี่ก็สองปีคลื่นกันครับผมแต่บัญหาครับอันนี้มูสอันนี้น่าจะเป็นหมอนท้องหรือครับเด้ไหนครับสารเคมีตัวนี้ก็ใส่กับระบบปราศพุเรียนโดยเฉพาะครับผมจวกบไปยังหรอกครับผมเดี๋ยวก็ฟื้นตัวนอนเนาะดีกอาจจะสวยงามได้เหมือนเดิมนะครับผมแต่แก้ไขได้อยู่ครับผมนี่เขาก็บริสิทธิ์เขาใกล้เด้ ผมไม่ได้สีเขาใกล้นะครับเนาะนี่กะบบหยอดพ้นกัโอเคดีครับผมนี่ครับผมสวยงาเฮ็ดไหต้นทุเรียนอ่าขึ้นได้ยังสวยงาเนาะครับเนาะตรงนี้ครับผมก็เป็นทุเรียนสองปีเช่นเดียวกันครับผมนี่แปนี้สองหยาเนาะอาจจะเยอะแน่นเยอะเลยครับเนาะหลังจากที่อ่าเขาสูฤดูฝนมาเนาะครับเนาะกะบปาบหยาไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมครับผมสวยงาม ก็พอใส่ได้อยู่ครับผมครับหมอนท้องครับผมทรองครับปูเอาต้นกล้วยครับผมพยายามที่จะเอาต้นกล้วยครับมาเป็นพีเรืออยงนะครับนะอีกจะน้อยครับผมจะตัดต้นกล้วยทิ้มเพื่อที่จะแก้ไขได้อยู่ครับผมนี่เฮาก็ไม่ได้สีเขาใกล้เลยผมไม่ได้สีเขาใกล้นะครับนาอนี่ก็ระบบยอดพ่นกัโอเคดีครับผมนี่ครับผมสวยงามกรณีพิเศษ อยู่กับประบุปลาเพลินครับผมที่ห้องออกซิเดเนาะเนาะอาจจะบริสิทธ์ใกล้หรอกแต่ว่ามันก็อาจจะโดนบ้างได้กๆนหน่อยเนาะมันกระปุเป็นยังกันป่ะะครับผมสวยงามคอ่ะพอใส่ได้อยู่ครับผมฝีครับผมแปลงนี้นะครับเนาะก็เอาบรรยากาศในสวนนี่มาให้เบิรงซื้อๆครับผมนี่นะครับน้องการดูแลระบบลาอ่าล่าของเพลินเนาะเนาะละกันเงินเล็ยนะครับเนาะหลังจากอ่าหาหญ้าเสร็จเรียบร้อยครับผม กะมาให้น้ำครับผมนี่แหละครับผมทุเรียนสองปีครับผมครับผมสวยงามครับกะพอใส่ได้อยู่ครับผมอู้ครับผมอ่ะปลูกกล้วยขอาจจะใกล้กันเกินไปนะครับเนาะกะอาจจะเหลืองแน่นอยูนึงนะครับเนาะหลังจากที่เฮาให้อ่าพวกยาข่ายงาออกไปแนละ้วเล็กๆน้อยๆน,นะครับเนาะแต่ก็บเป็นยนังดอกครับเนาะดูสุดจะสุดๆไปหน่อยนึงครับบ็เป็ยนยังครับผมกะอ่าได้ขึ้นเก่า นะครับเนาะก็นอาจจะมีปัญหาแล้วก็เนาะตอนนี้เขากส parole, ส็ yeah. claro um, okay, ส,สีรอบๆบริเวณโคนต้นธรรมดาถือว่าปกติแทก้ไขได้อยู่ครับผมนี้เขาก็ไม่ได้สีเขาใกล้ด้ยผมไม่ได้สีเขาใกล้นะครับเนาะนี่ก็ระบบยอดพ่นก็โอเคดีครับผมนี่ครับผมสวยงามเป็นยังครับผมก็ได้ซีเกานะครับเนาะก็นอาจจะมีปัญหาแล้วก็เนาะตอนนี้เขาก็สีรอบๆบริเวณโคนต้นธรรมดาถือว่าปกติครับผมตรงนี้เนาะครับผมเห็นบอกครับระบบปลากพ่น เราอาจจะถูกยาบ้างนะครับเนาะเขาหลังจากเขาขับจัดวัชพืชออกครับผมครับหมอนท้องครับผมรองครับปูเอาต้นกล้วยครับผมพยายามที่จะเอาต้นกล้วยครับมาเป็นพีหรือย่างนะครับเนาะอีกจักน้อยครับผมจะตัดต้นกล้วยทิ้บเพื่อที่จะครับผมสวยงามรับก็ใส่ได้อยู่ครับผมอู้ครับผมอ่ะปลูกก้นคูอาจจะใต้กันเกินไปนะครับเนาะอาจาจะเหลืองแน่นอนนึงนะครับเนาะหลังจากที่เฮาให อ่าพวกยาคาเนออกไปแล้วครับหมอนท้องครับผมรองครับปูอเอาต้นกล้วยครับผมพยายามที่จะเอาต้นกล้วยครับมาเป็นพีเรืออยงนะครับเนาะอีกน้น้อยครับผมจะตัดต้นกล้วยทิ้มเพื่อที่จะเป็นยังครับผมกะอ่าได้ขึ้นเกาแลครับเนาะก็อาจจะมีปัญหาแล้วก็เนาะตอนนี้เขาก็สีรอบๆบริเวณโคนต้นธรรมดาถือว่าปกติครับผมตรงนี้เนาะครับผมเห็นบอกครับระบบปลกเพ่นเราอาจจะถูกยาบ้างนะครับเนาะเขาหลังจากเขาอ่า กับจัดวัชพืชออกครับผมกรณีพิเศษเกี่ยวกับระบบปราดเพิ่นครับผมที่เฮางสีดเนาะเนาะอาจจะบริสีดใกล้หรอกแต่ว่ามันก็อาจจะโดนบ้างไเป็กๆนหน่อยนะครับมันกับว่เป็นยังก็กรณีพิเศษเกี่ยวกับระบบปราดเพิ่นครับผมที่เฮางสีดเนาะเนาะอาจจะบริสีดใกล้หรอกแต่ว่ามันก็อาจจะโดนบ้างไเป็กๆนหน่อยนะครับมันกับว่เป็นยังก็อู้ับผมอ่ะปลูกกนคูอาจจะใกล้กันเกินไปนะครับเนาะอากาศจะเหลืองแน่นอยนึ่งนะครับเนาะหลังจากที่เฮาให อ่าพวกยาข่ายงาออกไปแล้วครับข่ายมายีกครับผมยังไม่ได้แต่งกิ้งครับผมช่วงนี้เราก็น้องหลังจากเอายาเซตต้ครคบเนาอนี่เาเอายาเซตเสร็จเรียบร้อยเขากะมาให้ครับผมอ่ะปลูกก้นคูอาจจะกต้กันเกินไปนะครับนาออากาศจะเหลืองแน่นอยนึงนะครับนาอหลังจากที่เข้าให้อ่าพวกยาข่ายงาออกไปแล้วครับจะเท่าไขรได้อยครับผมนี่เขาก็บม่ได้สีเขาใกล้เลยผมไม่ได้สีเขาใกล้นะครับนาะนี่ก็ระบบหยอดพ้นกัน โอเคดีครับผมนี่ครับผมสวยงามเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะแต่ก็เปลี่ยนยางดอกครับเนาะรู้สึกจะสุบๆไปหน่อยนึงครับบปลี่ยนเหล็กนะครับเนาะหลังจากอ่ะายยาเสร็จเรียบร้อยครับผมกะมาไห่น้าครับผมนี่แหละครับผมทุเรียนสองปีครับผมเปลนเหล็กนะครับเนาะหลังจากอ่ะายยาเสร็จเรียบร้อยครับผมกะมาไห่น้าครับผมนี่แหละครับผมทุเรียนสองปีครับผมผมอันนี้ก็ นี่ก็บสองปีคือกันครับผมแต่โบนไยครับอันนี้มูสอันนี้น่าจะเป็นหมอนทองหรือครับเด้เนี่ผมอันนี้ก็นี่ก็บสองปีคือกันครับผมแต่โบนไยครับอันนี้มูสอันนี้น่าจะเป็นหมอนทองหรือครับเด้เนี่เป็นยังครับผมกับได้คือเก่านะครับเนาะก็คนอาจจะมีปัญหาแล้วก็ตอนนี้เขาก็สีรอบๆบริเวณโคนต้นธรรมดาถือว่าปกติขยัามะอีกครับผมยังบะไรแตงกิ้งครับผมช่วงนี้เราเขามหลังจากเอาหญ้าเสร็ตนะครับเนาะนี่เอาหญ้าเสร็จสับเรียบร้อยเขากะ ม่ดีครับผมตรงนี้เนาะครับผมเห็นบอกครับระบบปราดพิ่นเราอาจจะถูกยาบ้างนะรับเ้องเขาลังจากเขาขับจับวัชพืชออกครับผมตอนนี้ก็ให้น้ำนะให้น้ำเพื่อที่จะชำระร่างสารตกค้างต่างๆออกไปครับผมนี่ครับผมครับสารชีมีตัวนี้ก็ใส่กับระบบปราทุเรียนโดยเฉพาะครับผมแลยังไม่ังหรอกครับผมเดี๋ยวก็ฟื้นตัว น้อมเนาะดักจะสวยงามได้เหมือนเดิมนะครับผมอู้ับผมอ่ะปูกกลู้่อาจจะกต้กันเกินไปนะครับเนาะอาจาจะเหลืองแน่นอยนึงนะครับเนาะหลังจากที่เฮาให้อพวกยาข่ายงาออกไปแล้วเนาะอาจจะถูกระบบหลากเพิ่นบ้างเล็กๆน่อยครับบเป็นอยังครับผมแก้ไขได้นะครับเนาะหลังจากที่งายุบตัวไปเบิดเขาก็ต้องฟื้นฟูแล้วก็ดูแลนะครับเนาะดูแลเป็นใจให้กันครับผมสวัสดีครับปค้กก่าครับผม ไปซัมน <étique> <occasions S 1> ี่้ครับผมอันนี้หมูสังคิงครับผมหมูสังคิงครับสวยงามครับให้น้ําเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ปราบห้าอยู่นะครับเด้อครับห้าขาห้าเสร็จแล้วครับผมมือนี้ให้น้ําทุเรียนเหมือนเดิมครับผมระบบให้น้ำรันนาะให้น้ําทุเรียนครับผมทุเรียนเหล็กนะครับเนาะหลังจากข่าห้าเสร็จเรียบร้อยครับผมก็มาให้น้ําครับผมนี่แหละครับผมทุเรียนสองปี ครับผมอู hmm. um. uh, gro whales, um, ้ครับผมปลูกต uh, ้นค uh, um. ูอาจจะใต้กันเกินไปนะครับเนาะอากาศจะเหลืองแน่นอนนึงนะครับเนาะหลังจากที่เฮา้ให้พวกยาคายะออกไปแล้วครับครับผมสวยงามครับก็ใส่ได้อยู่ครับผมบรรยากาศตรงนี้ครับาให้เบิ้งเนาะเนาะครับผมอันนี้ปลูกต้นคูครับผมอ่ะปลูกต้นคูอาจจะใต้กันเกินไปนะครับเนาะอากาศจะเหลืองแน่นอนหนึ่งนะครับเนาะหลังจากที่เฮา้ให อ่าพวกยาขายงาออกไปแล้วใจให้ก่อนครับผมสวัสดีครับเฮ็ดไหต้นทุเรียนอ่ขึ้นได้ยังสวยงามเนาะครับเนาะตรงนี้ครับผมก็เป็นทุเรียนสองปีเช่นเดียวกันครับผมนี่ไปนี่สองเล็กๆน,น่อยๆเนาะครับเนาะแต่ก็เป็นยังดอกครับเนาะดูสุดจะสุดๆไปหน่อยนึงครับ๊บ สารเคมีตัวนี้ก็ใช้กับระบบปราศุวเรียนโดยเฉพาะครับผมแล้วก็เป็นยังหรอกครับผมเดี๋ยวก็ฟื้นตัวน้อมเนาะดักเชสสวยงามได้เหมือนเดิมนะครับผมครับหมอนท้องครับผมรองครับปูเอาต้นกล้วยครับผมพยางที่จะเอาต้นกล้วยครับมาเป็นพีเรือยงนะครับเนาะอีกน้อยครับผมจะตัดต้นกล้วยทีมเพื่อที่จะอู้ครับผมอ่ะปู่กนคููอาจจะใต้กันเกินไปนะครับเนาะอาจจะเหลืองแน่น่อยนึงนะครับเนาะหลังจากที่เฮาให้อ่าพวกยาค่ายงาออกไปแล้วอ่า นกนกอาจจะเยอะแน่นเตี้ยเลยครับเนะหลังจากที่เขาสู่ฤดูฝนมานะครับนกราบหญ้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็อาจจะถูกระบบหลากเพิ่นบ้างเล็กๆน่อยครับบเป็นอย่างครับผมแก้ไขได้นะครับเนกหลังจากที่งายุบตัวไปบดเขาก็ต้องฟื้นฟูแล้วก็ดูแลนะครับนกดูแลเป็นในน้ำนะครับนกอ่ะยุบตัวเรียบร้อยแล้วครับผมโอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมและเป็นกําลังใจกันเล็กนะครับเนาะหลังจากหาญ่าเส็จเรียบร้อยครับผมกะมาไห่น้ำครับผมนี่แหละครับผมทุเรียนสองปีครับผมใจให้กันครับผมสวัสดีครับยังครับผมกาได้ขึ้นเก่านะครับเนาะ็นอาจจะมีปัญหาแล้วก็เนาะตอนนี้เขาก็สีรอบๆบริเวณโคนต้นธรรมดาถือว่าปกติครับผมตรงนี้เนาะครับผมเห็นบอกครับระบบปลาคน เขาอาจจะถูกยาบ้างนะครับเนาะเขาหลังจากเขากับจาดปัิพืชออกครับผมเขอาจจะถูกระบบหลักพ่นบ้างเล็กๆน้อยๆครับบมเป็นอย่างครับผมแก้ไขได้นะครับนอกาะหลังจากที่งานยุบตัวไปเบิดเขาก็ต้องฟื้นฟูแล้วก็ดูแลนะครับเนาะดูแลเป็นคายาอยู่ครับผมครับผมนี่นะครับเนาะหลังจากทายานะครับเนาะกากเลยอาจจะถูกระบบปลากของทางทุเรียนบ้างที่ครับผมตรงนี้เนาะครับผมเห็นบอกครับระบบปลากพ่น เขาอาจจะถูกยาบ้างนะเขาหลังจากเขา